เพิ่มความมั่นใจให้กับเค้กในทุกลุคแล้วก็ในทุกวันเลยนะคะ กับแผ่นแปะจุกซิลิโคน by Lisa ค่ะ กาวหนึบแต่ไม่เหนียวใช้ได้นาน 50 ครั้ง 50 ครั้ง กันน้ำกันเหงื่อ สบายผิวใส่เล่นน้ำได้เลยนะคะ บางเรียบเนียนล้างทำความสะอาดได้ด้วย และก็มีกล่องเก็บแบบนี้นะคะ ไม่ต้องคอยมานั่งเก็บแผ่นพลาสติกบางๆ แบบนี้เลยค่ะ สะดวกมากที่สำคัญมี 4 เฉดสีให้เลือกให้เข้ากับผิวของเราได้เลยนะคะ ใครที่อยากสั่งซื้อแผ่นซิลิโคนแปะจุกกลืนไปกับสีผิว by Lisa นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางนี้เลย อย่าลืมนะคะ เราทุกคนเนี่ยสามารถสนุกได้กับทุกลุคแล้วก็ทุกวัน โดยที่ไม่ต้องกังวล ว่าจุกจะโผล่
สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปเค้กจนจบนะเค้กมีโปรโมชั่นค่ะ ซื้อ 2 คู่ราคาเพียงแค่ 399 บาทค่ะ ได้กล่องจริงไป 1 ได้ refill ไปอีก 1 ใช้กันแบบยาวๆเลยนะคะ อย่าลืมนะไปสั่งอย่าลืมบอกว่ามาจากคลิปชีสเค้กนะคะ